I might be wrong to feel this way. You've got to know it wasn't physical. The way you make me feel alive. I want this love. It wasn't typical.
สวัสดีครับ ผมบอส ชนกันต์นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะครับของ Attitude ครับ ก็สำหรับธีมวันนี้นะครับก็จะเป็นแนวเอ่อ glam นิดนึงก็จะเป็นแนว Luxury นะฮะดูจากเอ่อแสงแล้วก็ดูจากเอ่อ texture ของที่นี่นะครับก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นไม้ๆนิดนึงก็จะเป็นเอ่อเล่นเล่นแสงเฉพาะจุดอะไรแบบนี้นะครับให้ดูหรูหราขึ้น ก็จริงๆแล้วปกติเนี่ยก็แต่งตัวจะค่อนข้างวินเทจนิดนึงแต่ด้วยแต่ด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ยก็จะวินเทจจ๋าไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็จะมีประยุกต์ วินเทจมินิมอลเข้ามาผสมนิดนึงนะฮะเสื้อผ้าที่ที่ที่ใช้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเรียบๆครับแต่ว่าก็จะเน้นที่ เอ่อหมวกมากกว่า คือผมเนี่ยจะชอบใส่หมวกแก๊ปนะฮะก็จะมีหลายใบอยู่ครับ ครับผมตอนนี้ก็มีละครที่ on air อยู่นะครับ มีอยู่หักลิ้นช้างนะฮะมีหนึ่งเรื่อง แล้วก็ตอนนี้มีละครที่รอ on air อยู่อีก สาม เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องน้ำเซาะทราย นะฮะเรื่องมัสยาแล้วก็สารวัตรแม่ลูกอ่อนนะครับผมก็ ปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้านะฮะเตรียมตัวรับชมผลงานของผมได้อย่างเต็มที่เลยฮะรวมถึงนิตยสารของ Attitude ด้วยนะครับ ก็ถ่ายแบบเซ็กซี่ ถ่ายแบบเซ็กซี่ครั้งแรกฮะก็ ก็มีเขินๆนะฮะก็ ก็ตามเขินๆนิดนึง แต่ก็ก็ดีฮะ <laughs> ฝากด้วยนะครับผมผมเต็มที่มากๆเลยนะครับสำหรับ Attitude นะฮะฉบับกุมภาพันธ์นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผม
I saw a sign I never meant to see. I'm gonna say it if you don't know. You're everything to me. Oh, come over, and we're never looking back again. You're everything to me. Oh, I told you that we're never going back again. You're everything to me. Did we try to break it? Will we fall? Will we fall? I don't want to.